นี้นะครับเรามาวิเคราะห์บอลสูตรกันเนาะก็แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นบอลถ้วยนะครับมันเป็นบอลถ้วยก็อาจจะนะ มีผลนิดนึงเพราะว่า บอลถ้วยเนี่ยถ้ามันเสมอกันในเวลานะครับก็อาจจะมีการต่อเวลายิงจุดโทษอะไรพวกนี้ก็จะมีผลอยู่เหมือนกันนะครับ เกมอาจจะดึงกันไปดึงกันมาถ้าหากว่าทางทีมต่อ ไม่สามารถเอาชนะขาดได้นะครับแต่ว่า <coughs> อันนี้ว่ากันตามราคาก่อนนะครับ เป็นคู่ของฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ ทางด้านของวิกตอเรียกุยมาเลสนะครับเจอกับกิลวิเซนเต้นะครับเป็นบอลถ้วยของทางด้านของโปรตุเกสเขานะครับ สถิติพบกันนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของ เจ้าบ้านนะครับวิกตอเรียนะครับสามารถชนะไปได้สามครั้งแล้วก็แพ้ไปสามครั้งนะครับสำหรับหกครั้งหลังสุด ย้อนดูตารางนี้อีกครั้งหนึ่งครับบอลคู่นี้เป็นบอลที่ เจ้าบ้านต่อเนาะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับหรือครึ่งควบลูกนะครับก็ นะครับสังเกตราคาตรงนี้นะครับ ราคาที่หนึ่งนะครับราคาที่สองคือพูลชนะนะครับ ผู้ชนะจะต้องมีราคานะครับราคาพูลหนึ่งนะครับผู้ชนะ ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดหกสี่ นะครับแล้วก็พูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ราคานี้นะครับ แปลได้ว่านะครับพูลชนะจะสามารถเอาชนะ ราคาแฮนดิแคปไปได้นั่นหมายความว่า เจ้าบ้านจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ถ้าจะกินเต็มต้องมีสองประตูนะครับ พูลเสมอ สามจุดเจ็ดห้า เป็นการบอกว่า โอกาสที่จะเสมอในเกมนี้นะครับมีน้อยนะครับมีน้อยที่จะเสมอในเกมนี้นะครับเนื่องจากว่า มันมีราคาบังคับยิงอยู่ที่เจ้าบ้านจะต้องมียิงประตูอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ประตูนะครับเพราะฉะนั้นสูงเต็มคู่นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออกมานะครับอยู่ที่ราคา สองจุดห้า นะครับถึง สองจุดเจ็ดห้า นั่นหมายความว่า ถ้าบอลราคาแบบนี้นะครับมีพูออกมาแบบนี้ โอกาสสูงเต็มที่จะมีสามประตูนะครับเพื่อชนะราคาก็เป็นไปได้สูงอ่าอันนี้ตามตาราง สังเกตราคานี้นะครับเมื่อสักเมื่อสักครู่นะครับดูที่ราคาของเบ็ดสามหกห้าเนาะราคาผู้ชนะนะครับของคู่นี้นะครับผู้ชนะเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ซึ่งก็เข้า เข้ากับราคาของตารางนะครับแล้วก็แฮนดิแคปเจ้าบ้านก็ต่ออีกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูก นะครับ ส่วนราคาสูงเต็มนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ก็คือว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ประตูที่สามนะครับสำหรับสูงเต็มแล้วก็มีโอกาสลุ้นประตูที่สอง สำหรับเจ้าบ้านนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมเราก็มาดูที่ราคานะครับของ ทางด้าน หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บ ให้นะครับเจ้าบ้านต่ออยู่นะครับ ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็มีราคาหนึ่งลูกมาด้วยนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าราคาต่อนะครับจะมี ศูนย์จุดห้า มาด้วย ศูนย์จุดห้า นั่นหมายความว่าจ่ายน้ำเพียงแค่ หกจุดห้า หกสิบห้า เท่านั้นนะครับราคา ศูนย์จุดห้า นั่นหมายความว่า เจ้านั้นมองนะครับว่า เจ้าบ้านเนี่ยน่าจะมีแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งประตูนะครับเพราะนั้น นะครับถ้าคุณจะลงทุนฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็คือถ้าชนะหนึ่งประตูนะครับก็จะ ได้น้ำไปแค่หกสิบห้าเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้แพงนะครับ คุณก็ต้องไปลุ้นประตูที่สอง นะครับโดยที่ไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งควบลูกเขาจะจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดหก นั่นหมายความว่า ถ้ามีประตูที่สองคุณถึงจะได้เต็มนะครับจากเจ้าบ้านคุณถึงจะได้เต็ม นะครับที่น้ำแปดสิบหกแต่ถ้ามีประตูเดียวเขาจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดแปดหก นะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็นะครับ สูงเต็มนะครับสูงเต็มเจ้ามองว่าคู่นี้น่าจะมีประตูที่ นะครับสองประตูนะครับผลรวมอย่างน้อยสองประตูเขาของสูงเต็มเวลานั้นนะครับก็สังเกตราคาแรกนะครับเขาเปิดมาที่ สองจุดสองห้า นั่นหมายความว่า เขามองว่านะครับเจ้าเขามองว่าน่าจะมีอย่างน้อยสองประตูแน่ๆแล้วในเกมนี้นะครับ ก็คือถ้ามีสองประตูนะครับจบสองประตูรวมก็จะเสียครึ่งหนึ่งสำหรับฝั่งสูงนะครับ แต่ถ้ามีสามประตูนะครับก็จะได้ไปชนะไปนะครับส่วน สองจุดห้า นะครับก็เป็นราคาที่ลุ้นนะครับประตูที่สามของเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ถ้ามาสามประตูเนี่ยจะกินเต็มไปเลยนะครับ จะกินเต็มไปเลยเนาะก็จะได้ราคาอยู่ที่อ่าเก้าสิบเจ็ดเลยทีเดียวนะครับ ส่วน นะครับราคา สองจุดเจ็ดห้า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีสามประตูจะได้ครึ่งถ้ามีสี่ประตูถึงจะได้กินเต็มซึ่งเจ้าให้ความสำคัญน้อยมากนะครับโดยเจ้าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็น นะครับสูตรหนึ่งนะครับที่ผมใช้ประจำอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับราคาแบบนี้ในการลุ้นสูงเต็มสามประตูนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปนะครับพิจารณาดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาดูผลการแข่งขันกันนะครับว่าสูงเต็มคู่นี้จะสามารถชนะสามประตูไปได้หรือไม่นะครับสูงเต็มสามประตูนะครับจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ และนะครับเจ้าบ้านนะครับทีมต่อจะสามารถเอาชนะราคา ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ